ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ได้เข้ามาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ ในวันนี้นะครับในตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนพอเดี๋ยวผมจะมาซุ่มดูนางบัวนะครับหลังจากที่กลายเป็นผีเต็มตัวนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกับว่าตอนนี้นางบัวมันออกอาละวาดหนักมากเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็หลังจากที่บ้านตาลุงเนี่ยตาลุงเนี่ย ใช้ ลูกใช้สมุนของเขาเนี่ยครอบครอบนำนางบัวตอนนี้นางบัวกลายเป็นผีเต็มตัวแล้วและไม่รู้ว่าจำคนอื่นได้หรือเปล่านะพี่ เอฟ ซี นะก็ในวันนี้ในในเย็นเนี่ย ผมจะได้เจออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูนะผมอาจจะไม่เข้าไปใกล้ๆนะผมอาจจะซุ่มดูนะพอถ้าผมเข้าไปใกล้ พอเขาจะเข้ามาทำไมแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนพอตอนนี้ผมก็ได้เอาของดีจากที่ท่านชายมาให้ผมแล้วนะที่ผมก็ได้ไปเอากับน้องจันกับน้องนวลนะหลังจากที่ผมไปวันนั้นเสร็จผมก็เช้ามาผมก็ได้ไปเอาของดีจาก น้องจันหรือน้องนวลมาเรียบร้อยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนซึ่งตอนนี้น้องจันน้องนวลก็ตอนนี้เหมือนกับว่า ก็เริ่มดีขึ้นนะหลังจากที่ผมให้เขาห้อยสร้อยไว้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยผมก็มีสร้อยติดตัวนะที่ท่านชายเอา เอานินจาก พูดง่ายว่านิน จากเมืองบาดาลให้ผมติดตัวนะเนี่ยอยู่ในนี้นะพี่ เอฟ ซี นะเพราะผมก็ต้องปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนนะเพราะยังไงถ้าผมไปคนเดียวเนี่ยเผื่อน้องบัวเนี่ย จำใครไม่ได้เป็นผีเต็มตัวจะเข้ามาบีบคอผมเนี่ยอย่างน้อยผมก็มีสร้อยที่ท่านชายให้ผมไว้นะป้องกันตัวไว้ก่อนนะพี่ เอฟ ซี คนก็เอางี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ เอฟ ซี คนเดี๋ยวเราจะไปซุ่มดู น้อง น้องนวลก่อนนะน้องนวลก่อนนะว่าตอนเนี้ย เป็นผีเต็มตัวหรือเปล่านะเพราะหลังจากที่ผมดูคลิป ท่านหญิงเพชรแล้วก็ดูว่าน้องนวลเนี่ยโอ้โหแบบอาการหนักมากนะเป็นผีแบบไม่ไม่ไม่รู้ใครเป็นใครนะพี่ เอฟ ซี คนเหมือนเข้ามาทำร้ายอย่างเดียวนะก็เอางี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ เอฟ ซี คนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะไปร่วมพิสูจน์กับผมเลยดีกว่าไป เอานะพี่ เอฟ ซี คนซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาหกโมงพอดีนะพอมันเข้าใกล้มืดใกล้ ใกล้มืดแล้วพูดง่ายว่ามืดแล้วด้วยนะพี่ เอฟ ซี คนดูดิครับ ดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้เริ่มมืดแล้วมืดจะมืดแล้วแต่ผมก็มีไฟฉายติดมานะถ้าจะเจออะไรปุ๊บแต่ผมจะไม่เปิดไฟฉายก่อนนะเดี๋ยวผมจะซุ่มดูก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน เพราะตอนนี้ตาลุงไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าด้วยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะ แต่เขาก็เข้ามาทำร้ายผมไม่ได้หรอกผมจะไม่โต้ตอบอะไรเขานะผมก็จะมาซุ่มดูนะ ว่า เนี่ย ทางนี้ เดี๋ยวต้องแอบไปนะพี่สี่คน เข้าไปจงๆไม่ได้นะ ขออนุญาตนะ ตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะ เจอแล้ว ไปไกลกว่านะ เราไม่รู้จะได้เจออะไรหรือเปล่านะ นั่งซุ่มดูนี่ก่อนนะพี่สี่คน เดี๋ยวผมขอแอบหลังต้นไม้นี่ก่อนนะ แล้วพี่สี่คนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนะเพราะตอนนี้ผมต้องซุ่มดูนะ ขออนุญาตพี่สี่ด้วยนะ น่ากลัวมากนะพี่สี่คน ต้องแอบก่อนนะ ดูอาการของนางนะพี่ทุกคนก็น่าเกลียดนะ น่ากลัวมากเลยพี่ทุกคน อาการอะไรไม่อยู่นะ ไม่รู้มาจำผม ครับรอดูครับ น่ากลัวมากนะพี่ อยากจะเป็นไรไม่รู้นะพี่ น่ากลัวมากเลยนะพี่ทุกคนผมจะไม่ไปไกลนะผมขออยู่ห่างๆอย่างนี้ดีกว่านะ ผมไม่เปิดไฟนะพี่ ตอนนี้มันจะไม่มืดนะ เหมือนมันจะสัมผัสถึงผมได้หรือเปล่าไม่รู้นะ น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยดูหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะ มันจะหลอกใครสักคนหนึ่งนะ ดูโอ้ยขนลุกเลยพี่สิทุกคนดูหน้ามันดิน่ากลัวมากเลยนะ ผมว่าผมเอาของที่จากท่านชายมานะ ไม่งั้นผมไม่กล้ามาอย่างเดียวนะและเริ่มมืดแล้วด้วย น่ากลัวมากเลย ดูดิครับพี่ทุกคนน่ากลัวมากเลยนะ เฮ้ยมันมาไหนวะขอถอยก่อนนะ อุ้ยน่ากลัวมากเลย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยมาใกล้แล้วพี่ที่คน
ข้ารู้ว่าพวกเอ็งมาแล้ว
เฮ้ยพี่ซีมันรู้แล้วนะว่าผมมา ดูดิครับพี่ซีคนน่ากลัวมากเลย เห็นไหม
มึงเป็นใคร
มันเห็นแล้วนะไม่เห็นผมนะพี่ซีคน เป็นใครก็ได้ทำไมมึงเป็นอย่างเงี้ยฮะ
มึงมาในที่ของกูทำไม
พี่ซี กูอยากมารู้กูอยากมาดูว่ามึงเป็นผีจริงหรือเปล่า
มึงอยากเจอดีหรือยังไง
กูไม่กลัวมึงหรอก เห็นไหม น่ากลัวมากเลย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาด้วย นี่ครับผมมีของ สร้อย สร้อยที่ผมได้มาครับขึ้นมาแล้วนะพี่ซีทุกคน ยังไงมันก็ไม่กล้าเข้ามานะ ขออยู่ได้แค่นี้แหละพี่ซีทุกคน
พวกมึงมาทำไม
กูแค่อยากจะมารู้ว่ามึงเป็นมึงจำตัวมึงได้เปล่ามึงชื่ออะไร มันน่าจะจำไม่ได้นะพี่ซีทุกคน
มึงอยากเจอดีหรือยังไง
ไม่กลัว น่ากลัวมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ เอฟ ซีดู ถอยก่อนนะพี่ เฮ้ย มึงอย่านะเว้ย มึงอย่านะมึง มึงอย่านะ
พวกมึงมากันก็มีแต่ของดี
เอ้าพวกกูต้องมามีของดีดิถ้าไม่มีของดีมึงก็เล่นงานพวกกูดิ
มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ
ใช่กูอยากเจอมึง กูอยากรู้มึงเป็นผีจริงหรือเปล่า
แล้วมึงจะพกของดีมาทำไม
กูต้องพกติดตัวไว้ดิ มันไม่กล้านะพี่ซีโทน มันไม่กล้านะ เดี๋ยวผมบอก แน่จริงมึงถอยไปทำไม
กูจะรอวันที่พวกมึงไม่มีอะไร กูจะเอาพวกมึงมาอยู่กับกู
ยากยาก อย่างน้อยกูยังมีของทันดีจากเจ้นชายให้กูไว้กูไม่กลัวมึงหรอก มึงแน่จริงมึงก็เข้ามาดิ นะพี่สี่คน เอามันดีกว่าพี่สี่คน ดูนะนะ เฮ้ย มึงอย่านะ ดูนะจะคาดแค้นใครตั้งอยู่ แล้วตาลุงอยู่ไหน
มึงไม่ต้องรู้
แล้วมึงจำน้องสาวมึงได้ไหม
กูไม่รู้จักพวกมึง มึงมาในเขตของกูทำไม
มันจำน้องสาวมันไม่ได้นะพี่สี่คน มึงอย่านะเว้ย เข้ามาดิ มึงเข้ามา มึงแน่จริงมึงเข้ามากูไม่อยากจะทำร้ายมึงหรอกนะ กูอยากเจอตาลุง
มึงมา มึงอยากเจอกูไม่ใช่เหรอ
กูอยากเจอมึงด้วยกูอยากเจอตาลุงด้วย ทำไมมึงต้องทำมึงให้เป็นแบบนี้ จากที่มึงกลายเป็นคนปกติเนี่ยมึงกลายเป็นผีได้ไง
อีบัวมันตายไปนานแล้ว
ไอ้บัวไม่ตายหรอก มึงกินร่างมันใช่ไหม มึงสิงร่างมันใช่ไหม
กูกินร่างมันไปหมดตั้งนานแล้ว
รู้ไหมน้องสาวมันถามหาพี่มันอยู่เนี่ย ถามหาไอ้บัวเนี่ยน้องมันอะไอ้ทิพย์อะ
มึงไม่รู้หรือยังไง อีบัวมันตายไปนานแล้ว
กูอยากรู้จริง มึงเป็นผีตัวไหนมา
ทุกวันนี้กูครอบครองร่างมันอยู่มึงไม่รู้หรือยังไง
มึงอยากเจอใช่ไหม มึงอยากเจอใช่ไหม ผมจะไม่เข้าไปทำร้ายมันนะพี่สี่คน
พวกมึงก็ได้แค่ของดีนั่นแหละ
อย่างน้อยมึงก็ไม่กล้าทำร้ายกูอ่ะ กูอยากเจอตัวมันเป็นมึงจริงๆมึงแน่จริงมึงมา เราต้องเอาความปลอดภัยของเราไว้ก่อนนะพี่ทุกคน นางน่ากลัวมากเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง สักวันกูจะเอาพวกมึงมาอยู่กับกู
เดี๋ยวพวกกูจะเอา ตาลุงให้อยู่แล้วแต่เนี้ยเดี๋ยวจะหาวิเดี๋ยวจะเอาท่านยิงเพชรมาปรับตาลุงแล้วสุดท้ายมึงก็จะตายไปพร้อมตาลุงแน่ วันนี้กูก็มาพิสูจน์ดู ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง แล้วก็มันยังไงเราก็เข้าใกล้เขาไม่ได้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคน
มึงนึกว่ากูจะกลัวพวกมึงเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะ กูรู้ไม่กลัว ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาพิสูจน์แล้วนะ ร่างบัวเนี่ย และร่างนางบัวอยู่ไหน
กลับไปซะ
กูอยากเจอร่างนางบัว ไอ้บัวไปไหน
ก็บอกแล้วไงว่ามันตายไปนานแล้ว กลับไปซะถ้าพวกมึงไม่อยากตาย
พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมยังไม่พร้อมนะผมมีแค่ของดีที่ท่านชายให้ผมติดตัวนะซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเดินถอยถอยกลับนะเพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะเพราะมันอยู่ที่ของมันเราเสียเปรียบแน่บอกตรง
กลับไปซะ
ยังไง ยังไง
กูไม่อยากยุ่งกับพวกมึง
วันหลังอะต้องเจอดีกับเราแน่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนซึ่งไว้โอกาสหน้าดีกว่านะขนาดท่านชายมาแล้วท่านชายยังโดนเล่นงานเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน แต่ผมก็มีของดีติดตัวนะ เดี๋ยวขอเดินทาง เดี๋ยววันหลังมึงเจอดีไม่ต้องกลัว วันนี้กูมาพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไงสุดท้ายมันก็กินร่างนางบัวไปหมดเลยร่างของนางบัวเนี่ยตอนเนี้ยมึงสิงร่างนางบัวไม่รู้ว่านางบัวยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
กูบอกแล้วไงว่ามันตายไปนานแล้ว
ขอเดินทางกลับนะกลับก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยววันหลังค่อยมาเดี๋ยวมึงเจอดี พี่ เอฟ ซี นะซึ่งตอนนี้ นางบัวเนี่ยเหมือนว่ามันโดนโดนกินร่างไปหมดแล้วนะเหลือแต่ตัวนะเหมือนว่าดวงวิญญาณนะอาจจะไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอางี้นะ เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของผมนะตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะนี่นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่นะครับเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยพาอาจารย์ผมมาดีกว่าเนาะหาอาจารย์ดีๆของผมมาดีกว่าเอางี้เพื่อมันเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะเพราะมันเริ่มดึกแล้วจริงๆพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะเพื่อความปลอดภัยของผมนะเสียงมันร้องโหยหวนน่ากลัวมากเลยนะเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะหาอาจารย์ของผมมาปราบมันดีกว่านะ เพราะเราเอามันไม่อยู่แน่บริวารตาลุงเนี่ยรู้สึกว่ามัน น่าจะมีวิชาคมแข็งกล้านะพี่สี่คนเดี๋ยวต้องขอตัวลาก่อนนะพี่สี่คนก็ไงก็ต้องขอตัวลาก่อนจริงๆเพราะผมไม่กล้าอยู่แล้ว เพราะต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนนะเอาความปลอดภัยไม่ให้เอาตัวรอดเอาความปลอดภัยของผมก่อนดีกว่านะพี่สี่คนเอางี้นะยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ